ฮัลโหล
คุณช่วยย้ายรถให้หน่อย รถคุณอะจอดบังผมอยู่
ฮัลโหล
เออ ไม่ทราบว่ารถทะเบียนห้าเก้าห้าเก้า ใช่ของคุณหรือเปล่าช่วยย้ายรถให้หน่อยรถคุณจอดบังผมอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นั่นแหละ ผมบอกว่ารถห้าเก้าห้าเก้าขวางรถผมอยู่ ลงมาย้ายรถให้หน่อย
อ๋อ ฮัลโหล
ลงมายังเนี่ย
ลงไปไหน
ลงมาถอยรถไง
รถคันไหน
รถห้าเก้าห้าเก้าไงคุณรีบลงมาย้ายผมจะสายแล้วเนี่ย
อ๋อ
รีบลงมาเร็วๆเลยนะ
อ๋อ ได้ ได้ได้ ฮัลโหล
มึงหยุดฮัลโหลทีเถอะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมจะไปไหน
โอ้โหให้ตายเถอะมึงนะมึงก็ลงมาถอยรถไงมึงจะให้กูพูดอีกกี่ครั้งเนี่ย
อ๋อ ผมลงมาแล้ว ผมเห็นคุณแล้ว คุณคือผู้ชายใช่ไหม
โอ้ยให้ตายเถอะมึงนะมึงกูโทรคุยกับมึงทั้งวันมึงถามกูว่ากูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยนะ
ผู้ชาย
กูจะบ้าตายเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยลงมาเร็ว เปิดประตู
ประตูไหน
ประตูบ้านมึงไงมึงอยู่หน้าบ้านมึงเนี่ย
ทำอะไร
กูจะย้ายรถเองแล้วกูไม่รอมึงละ
กุญแจรถอยู่บนล้อ
ให้ตายกูจะบ้าตายมึงทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนเช้าอุ้ย
ฮัลโหล
ทำไมรถมึงสตาร์ทไม่ติด
รถใคร
โอ้ยให้ตายกูคุยกับมึงทั้งวันแล้วเนี่ยรถมึงไงจะรถใครเล่า
อ๋อ รถผมเสียแล้ว
ไอ้ กูจะบ้าตาย มึงทำไมไม่บอกกูเลยคนนี้ กูสายแล้วเนี่ย
คุณก็เรียกแกร็บสิ
เรียกแก๊ปหาอะไร กูนี่แหละคนขับแก๊ป กูจะบ้าตาย